จากเขาแหลมมาที่เขาใหญ่กันบ้างนะครับหลังมีการเผยแพร่คลิปเป็นคลิปงานเลี้ยงปีใหม่ที่มีโคโยตี้ร่วมแสดงบนเวทีนี้ด้วยขณะเดียวกันก็มีภาพเจ้าหน้าที่ของอุทยานร่วมสังสรรค์ในงานปีใหม่เรื่องนี้แม้จะไม่ได้ผิดในตัวบทกฎหมายแต่ก็เป็นเรื่องที่สังคมมองว่าไม่เหมาะสมครับ นี่เป็นการจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่นะครับจัดในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คลิปนี้บอกว่าเป็นการจัดงานเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาครับมีการแสดงของวงดนตรีแล้วก็แดนเซอร์โคโยตี้บรรยากาศเนี่ยผู้ร่วมงานก็ร่วมงานกันอย่างสนุกสนานนะครับหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีการแชร์ต่อในสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมครับเพราะจุดที่ตั้งเวทีนั้นก็ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติมีแสงสีเสียงซึ่งอาจจะไปรบกวนสัตว์ป่า
นายอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ให้สัมภาษณ์กับ ThaiPBS นะคะยอมรับค่ะว่าเหตุผลที่จัดงานเพื่อให้ลูกน้องมีความสุขหลังจากปฏิบัติหน้าที่เหนื่อยล้ามาทั้งปีแต่พอเกิดเหตุแบบนี้ก็ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวพร้อมขอตัวไปติดตามรักษาช้างป่าที่บาดเจ็บในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะหลังจากนั้นก็ยังโพสต์ Facebook ขอโทษและบอกว่าขอรับผิดชอบคนเดียวค่ะ
มีรายงานนะครับเป็นแหล่งข่าวเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานที่ให้ข้อมูลบอกว่างานนี้จัดเป็นการภายในครับโดยมีข้อแม้นะครับสำหรับคนที่ร่วมงานในคืนนั้น ห้ามเอาบุคคลนอกเข้าไปห้ามพาคนในครอบครัวไปร่วมงานห้ามถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่ออกมา แต่มีคนของวงดนตรีอัดคลิปเมื่อสักครู่ไว้แล้วก็นำมาโพสต์ครับพร้อมกับบอกว่าหัวหน้าอุทยานดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีมาโดยตลอดครับขณะที่นายดำรัสโพประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้สัมภาษณ์นะครับว่ากรมอุทยานสั่งย้ายนายอนิศักดิ์หัวหน้าอุทยานเขาใหญ่ออกจากพื้นที่แล้วแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงใน7วันครับหลังจากนั้นก็จะมีการรายงานผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ